สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยละกันครับ วันนี้ก็ มีมือสองมาให้ชมให้ดูนะครับ ได้มานิดหน่อยครับผม ก่อนที่จะไปทำคลิป สนใจเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0950268767 โทรมาด้วยพี่น้อง add ไลน์ก็ได้ครับ ตู้ราคาหลักร้อยครับพี่น้อง เอฟฮอน ไม่รู้แบรนด์ไหนทำงานได้สวยนะ นี่ ดูก่อนครับผม อันนี้ สภาพก็ตัดไม้ได้เนียนเลยนะนี่น่าจะช่างฝีมือดีเลยนะนี่นะครับอันนี้ฝุ่นนะ นี่ครับสวยเลยนะ นี่ด้านในนะครับ นี่อันนี้มีอยู่4ใบสภาพแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ชมก่อน4ใบ อันนี้ตกใบละ950 บาทนะครับนี่เอฟฮอนนะครับนี่ ฝาหลังจะประมาณนี้นะครับ950จะมี1ใบ ไหนอีกล่ะ นี่2ใบฝาหลังจะสวยแบบนี้นะครับ แล้วก็3ใบ แล้วก็ใบที่4น่าจะเป็น ตัวไหนอะ ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้แหละเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถอดให้ก็คือสภาพฝาหลังยังสวยอ่ะ950 บาท950 บาทนะครับนี่อย่างนี้นะครับ มีอยู่4ใบ ใบละ950 บาทนะครับสภาพสวยก็เนี่ยครับ เปลือกไม้หน่อยหนึ่งนะเนี่ยนิดเดียว ส่วนใบละ700มีอยู่4ใบก็ฝาหลังจะประมาณนี้นี่ ฝาหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ฝาหลังนะครับ อันนี้ใบละ700ขอบเหล็กเหมือนกันนะครับรับเองเด้อพี่น้องราคานี้นะส่งไม่ไหวแล้วครับ นี่นะครับอันนี้ใบละ700สภาพด้านในไม้สวยนะครับอาจจะมี พองหน่อยหนึ่งตามอย่างนี้นะครับแต่สภาพใช้งานได้แน่นอนนะครับนี่อันนี้ใบละ700ไอสภาพสวยใบละ950ตะแกรงหน้าผ้ามีทุกใบนะครับ นี่ตะแกรงหน้าผ้ามีทุกใบนะครับ ไม่มีมือจับขอบเหล็กแน่นหนาบางตัวก็ได้ขอบเหล็กหนาแบบนี้เลยนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับของ ตัว700 บาทนะครับนี่700 บาทสภาพสวยเลยนะใส่ดอกรับงานได้เลยครับบอกเลย รับงานได้เลยครับพี่น้องออกงานได้เลยได้สบายเลยนะครับ950ก็สภาพก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับนะมีอยู่8ใบ นะครับถ้าใครเอาหมดนี่มีราคาเหมาให้นะ ใครเอาหมดนี่มีราคาเหมาให้นะ8ใบนะครับ แยกเอาเด้อ4ใบสวยใบละ950รองลงมาก็ใบละ700ครับผมดอกลำโพง15นิ้วครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรหรอกเนี่ย มีอยู่ดอกเดียว นะครับลูกค้าส่งมาเบียดครับนี่ 100 เดียว 100 เดียวพอนะครับ15 นิ้ว ดอก100 เดียว มีดอกเดียวนะครับ เหล็ก 8U ลึก 8 ครึ่ง 8U ลึก 8 ครึ่งนะครับ NTS นะครับเหมาะสำหรับใส่เครื่องปรุง ตัวนี้เอาไปในราคา 1,900 บาท สภาพสวยนะครับ ไม่มีแตกนะครับนี่ ไม่มีแตกเลยนะครับ นี่สภาพนี้เลยนะครับ สภาพงามเลยนะครับ นี่ 1,900 บาทครับผม Challenger 650 ครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าลูกค้าไปซ่อมหรือว่าไปทำอะไรมาแต่สภาพสวยมากนี่ครับผม อันนี้ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ สภาพดีมากครับพี่น้องดูอะเปิดหมวกโยดกาวนี่เนียนมากแล้วดูครับ เงาวับเลย นี่นะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะ ไม่รู้ส้มหรือเปล่านะเนี่ยถ้าส้มทำไมสวยจังนะครับ ก็ตีไปตามสภาพแล้วกัน มีหยดกาวเกินตรงนี้นิดหนึ่งมีอยู่2ดอก มีอยู่2ดอก คู่นี้เอาไปเลย 4,300 คู่นี้นะ ยกคู่เลยนะ 4,300 บาท ผมเอาถ่านช็อตดูแล้วนะครับ ก็คือเอาดอกที่เดิมมาเทียบกับตัวนี้ ดังเท่ากันเลยพี่น้องไม่แน่ใจว่าวอยยังเดิมอยู่หรือเปล่านะ ดูไม่เห็นนะครับก็เอาไปในราคา 4,300 บาทคู่นี้เลยนะครับ Challenger 650 สภาพสวยเลยนะครับนี่ 4,300 คู่นี้เอาไปเลยนะครับอ่ะนี่ DBX DSP 600 นะครับ ตัวนี้ไว้เปิดเพลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยเยอะแยะไปหมด ไม่รู้อะไรต่ออะไรอ่ะ เนี่ยใครใช้เป็นบ้างไว้เปิดเพลงใช่ไหมตัวนี้ เนี่ยด้านหลังมีทั้งซับด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะประมาณนี้นะเอาตัวนี้เอาไปในราคา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทไม่รู้คืออะไรนะ เนี่ยนะครับ สภาพก็ดูดีเลยนะ เนี่ยสวยเลยนะครับ volume เหนียวเหนียวเลยนี่นะครับ 1,300เอาโปรยูโรเทคครับผม Digital Echo นะครับเขาเขียนมา Digital Echo นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น pre นะ นี่นะครับ น่าจะเป็น pre สภาพสมบูรณ์มากนะครับ ไม้หนึ่งไม้สองเบสเนี่ยครับ ตัวเสียงกลางแหลม Echo Input นะครับ ตัวนี้เอาไปในราคา 1,000ถ้วนนะครับ มาดูด้านหลังกันหน่อย ว่ามี sub ไหม ตัวนี้ไม่มี sub นะครับ แจ็คก็เป็นแจ็ครุ่นเก่าแบบนี้นะครับ อันนี้เอาไปในราคา 1,000ถ้วนนะครับนะฮะสภาพสวยตัวนี้สภาพดีเลยเอา cross หายากนะรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครที่หา cross ราคาเบาๆ แต่ได้เกรดหน่อยก็ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะโมนิฟายคู่คนไทยมานานแล้วนะครับ ก็ เลือกแบรนด์นิดนึงนะครับ ตัวนี้เอาไปในราคา 1,000 ถ้วน Cross Modify 1,000 ถ้วนนะครับนี่ นะครับ สวยมากตัวนี้ ถ้าหา cross 3ทาง นะครับ ดีกว่าของก๊อปตัวนี้เลยไม่ควรพลาดนะครับ boost เบส 882i 2i Sonic Maximum นะครับ BBE ตัวนี้แพงนะ ตัวนี้ราคามือหนึ่งแพงมาก นะครับ ผมไม่แน่ใจอ่ะ บางตัวก็เขียน 8,000 อย่างเงี้ย บางคนก็ 3,000 บางคนก็ 5,000 เอาราคาไหนแน่ไม่รู้เลยตัวนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าเป็นตัว boost เบสนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่ๆเลยนี่ หูไม่มีรอยเลยนะครับ นี่ อันนี้1,500 1,500 บาทนะครับ สภาพใหม่มาก น่าจะเป็น boost เบสนะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ นี่ ด้านหลังประมาณนี้ นะครับ น่าจะเป็นตัว boost เบสเลยแหละพี่น้อง มีทั้ง XLR มีทั้ง jack phone นะครับ อ่ะนี่มิกเซอร์ครับผม Power Mix Power Mix Orit นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ มอนิเตอร์ 15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับ ไปถึงเสียบเปิดได้เลยนะครับ มีไมค์ลอยมีอะไรก็เสียบเอา งานไมค์งานพูดงานฟังคาราโอเกะ 2,800 บาท พร้อมใช้งานเลยนะ Power Mix นะ mix ในตัว Power ในตัว ตัวเสียบจะเป็น phone นะ รีบจัดตัวนี้เอาไปในราคา 2,900 บาทนะครับ Alesis Microverb 4นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเท นะครับ จอด่างนิดนึง นะครับ ยังพอมองเห็นได้เอาไป 800 ตัวนี้ผมว่าเทนะ ไม่เทตรงไหนก็ไม่มั่นใจอะ่ะ แต่ผม ว่าเทอะดูไปแล้ว body มันแปลกๆ อ่ะ ไมไมโครเทคตอง 3 รุ่นขายดีคลื่นดีตัวนี้ลูกไม้มี 2 ตัว นี่ รุ่นนี้คลื่นดีมากนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้งานอยู่ มือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 วันนี้เอาไปในราคา 1,400 บาท 1,400 บาท ใช้งานได้ปกตินะครับ มีชุดย้ายเสาด้วย เสียบหลังก็ได้ เสียบหน้าก็ได้ 1,400 บาทคุ้ม ใครหาไมค์ลอยอยู่มาแล้วนะ เอานี่ นาโกย่าตัวนี้ไม่แน่ใจนะว่าใช้งานได้หรือเปล่าเอาไป 200 พอเอานี่ นะครับ สายอนุรักษ์นะ นี่ 200 บาทนะครับ เหล็กครับผม 3U ลึก 29 เหล็กไม้สภาพก็โอเคนะ 200 บาท คอมแพค ลึกใกล้เคียงกัน 29 3U สภาพเอี่ยมๆเลยตัวนี้ นี่ใหม่มาก ใครจะเอาไปใส่พวกวอทงวอเทคเอาไปเช็ดเอา สภาพยังสวยเลยนะครับ คลิปนี้เอาไปในราคา 2,400 บาท นะครับ พวก 3U อ่ะใส่ได้เลยยาวๆอ่ะ นะครับ 2,400 บาทครับผมนะครับ เครื่องปั่นไฟยังอยู่นะครับ ใบสั้น 3.5 นะครับ ประมาณ 3.5 นะ ตัวนี้แม็กซิมัมเขานะ ใช้งานได้ปกติสตาร์ทมือ ดึงเอานะ แล้วก็ มีตำหนิสวิตช์ปิดเปิดมันใช้งานไม่ได้ตัวเนี้ย ไปเปลี่ยนเอานะ น่าจะ 40 กว่าบาทนะครับ สตาร์ทติดไฟออกปกตินะครับ เอาไปในราคา 4,500 บาท 4,500 สภาพสวยมากใบสั้น ประมาณ maximum เขาอยู่ที่ 3.5 นะครับ จัดเลยพี่น้องนะครับกลองยงกลองยาว ถ้าไปใช้4 channel แท่นเดียวเนี่ยรอดนะครับ ใช้งานได้เลย 4,500 เอาสายลำโพงแท้ SSF สายลำโพงแท้ SSF ขนาด4คูณ 2.5 ทำเบสได้เลย สายลำโพงมือหนึ่งตัดขา 25 เมตร SSF สายลำโพงแท้ทุกเส้นมีลูกศรชี้บอก PA Speaker Cable 2.5 4 คอด้านในมีสีเส้นด้านใน ม้วนละ 850 บาท ม้วนละ 850 เหลืออยู่ 3 ม้วนนะครับ ตัวนี้เป็น 2.5 นะครับ 4 คอ ใครเอาก็ทักมา เอานี่ ชุดคาราโอเกะในบ้านมานะครับ ก็มีทั้ง นี่ อันนี้ก็เป็น CD VCD เทปนี่เปลี่ยนเอานะครับ ตัวนี้เป็น power นะครับ ก็น่าจะขับได้อยู่นะ 15 นิ้ว 2 ดอกนะครับผม ก็เป็น power ก็คือ pre เบส mid high อยู่ในตัวเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะตัวนี้นี่คาราโอเกะได้เลยนะ ฟังในบ้านพี่น้อง เน้นฟังในบ้านนะ ตัวนี้บอกเลย เอาไปในราคา 1,500 บาท 1,500 บาทครับผม ใครเอาทักมานะครับ นี่ตัวนี้สภาพดีๆเลยนะครับ 1,500 บาท ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เอาใครจะจัดใครจะเอาก็รีบมาจัดกันนะ มาแค่นี้แหละครับพี่น้องหมดแล้วนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การตอบรับสินค้าเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวตามไปถ่ายร้านอื่นให้แล้วกัน คลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ